สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น คาตานะนะครับ T10 เนาะ T10 Arashi ตัวนี้เป็นงานของโนบุนากะเช่นเคยนะครับตัวนี้ Arashi หรือว่าฮามอนพายุนะครับตัวนี้เป็นใบเต็มนะครับใบเต็มไม่มีร่องเลือดนะครับลายฮามอนนี่แบบโหดดุมากเลยนะครับแล้วก็มาในรูปแบบสีดำนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนแรกนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูก่อนว่าชุดนี้จะได้อะไรบ้างนะครับชุดนี้ก็จะได้ทั้งชุดนี้เลยนะครับ มีนะครับกล่องนะครับกล่องตัวนี้เป็นกล่องบุผ้าอย่างดีนะครับถุงผ้าแพรสีแดงเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีชุดทำความสะอาดนะครับชุดทำความสะอาดจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับใบเซอร์นะครับใบเซอร์โนบุนากะนะครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับแล้วก็ถุงผ้าแพรนะครับ ถุงผ้าแพรเนาะแล้วก็ชั้นวางนะครับชั้นวางตัวนี้จะเลือกได้นะครับระหว่างกิเลนนะครับ หรือว่ามังกรนะครับเลือกได้เลยนะอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอย่างละอันนะครับแล้วก็ที่แถมพิเศษของชุดนี้นะครับ ผมแถมชุด fitting ชุดนี้ให้เลยนะครับชุด fitting ตัวนี้จะเป็นพญาอินทรีนะครับ ได้ทั้งชุดนี้เลยแค่ชุดนี้นะครับราคาขายนะครับราคาขายอยู่หน้าร้านอยู่ที่ 2,500 ชุดนี้นะครับตัวเนี้ยผมแถมให้พิเศษเพราะว่าตัวนี้เป็นงานพรีเมียมแล้วก็มีตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ผมแถมให้พิเศษไว้ไปเปลี่ยนนะครับไปหัดเปลี่ยนเองนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบกัน ดาบนะครับขนาดความยาวปกติเลย103เซนติเมตรนะครับเป็นสีดำนะครับดำแล้วก็ด้ามจับนะครับยาว27เซน หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้นะครับเป็นหนังกระเบนแท้สีขาว หนังกระเบนแท้สีขาวนะครับพันด้วยผ้าสีดำ2หมุดไม้ไผ่นะครับชุด fitting จะเป็นทองเหลืองแท้ ทองเหลืองแท้รมดำนะครับทองเหลืองแท้รมดำนะครับลายก็จะเป็นลายแบบนี้ ลายหน้ากากซามูไร เห็นไหม เป็นลายแบบนี้ นี่นะ นี่เป็นลายนักรบซามูไรนะครับ เป็นทองเหลืองแท้นะครับรมดำสวยงามนะครับ นี่ดำทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ฝักดาบนะครับฝักดาบทำจากไม้แท้เนาะทำจากไม้แท้นะครับแล้วก็มีหนังกระเบนแท้ นะครับหนังกระเบนแท้สีดำเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะครับ3 ใน 4 ส่วนของฝัก มีเขาควายกันกระแทกนะครับ3จุดนะครับปากฝัก1จุดเห็นไหม สะดือร้อยเชือกนะครับแล้วก็ท้ายฝัก ครับท้ายฝักอีก1จุดส่วนฝักก็จะเป็นสีดำเงานะครับพันด้วยเชือกสีดำขาวสลับกันแบบนี้ สวยงามสวยงามโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูใบดาบกันนะครับโอเคใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะครับฮามอนแท้ Arashi นะครับ นี่ให้ดูฮามอนชัดๆฮามอนชัดๆโหดๆเลยนะครับ Arashi นะครับไม่มีร่องเลือดนะครับเปิดคม 100% ฮามอนตัวนี้แบบว่าดุจัด ใครที่ตามหาเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็สวยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาด ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้ สวยงามนะครับ มาดูอีกฝั่งนะครับ ดุมากดุมาก สวย อันนี้สวยจริงๆ อันนี้สวยจริงๆ แล้วก็ใบดาบเนียนมากนะครับ เนียนมากๆเลย เห็นไหม ปลายก็สวยนะครับ รับหักมุมสวยเลยนะครับ ใบดาบดุมาก ฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้นะครับ ทองเหลืองแท้ของโนบุนากะเนาะ นี่ ใบดาบสวยจริงๆครับ ให้ดูชัดๆนะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดความยาวของใบดาบอยู่ที่ 73 เซนนะครับ กว้างก็ 3.2 เซน ไล่ปลายอยู่ที่ 2.9 เซน ไม่มีร่องเลือดนะครับ เปิดคม 100% สวยมาก ตัวนี้ราคาทั้งชุดนี้เลยนะครับ ทั้งชุดนี้เลยนะ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 17,500 นะครับ 17,500 เนาะ ได้ทั้งชุดเลย แถมชุด fitting ชุดนี้ให้ด้วย ชุดนี้ราคาขายอยู่ที่ 2,500 อันนี้แถมให้นะครับ แถมให้ก็เหมือนกับได้ส่วนลดไปนะครับ แต่เอามาหักส่วนลดไม่ได้นะครับ นี่ สวย สวยงามเลยนะครับ ชุดนี้ โอเค สวยงามนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝักตัวนี้มันจะเป็นของมันเลยนะครับ ไม่หลวมนะ เห็นไหม ไม่หลวมนะครับ ทำมาเฉพาะของดาบเล่มนี้นะครับ ไม่หลวมไม่มีเสียงนะครับ นะ เสียงเป็นตัวนี้อ่ะ นี่ ไม่หลวมไม่มีเสียงนะครับ เขย่าก็ไม่มีเสียงนะครับ ก็ไม่หลวมด้วย เห็นไหม โอเค ตัวนี้ก็เป็นงานชุดของมันเลย 17,500 นะครับ สำหรับตัวเกรดพรีเมียมตัวนี้ Arashi นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่อยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับนะ ได้ทั้งชุดนี้เลย ดาบ กล่อง ถุงผ้าแพร ใบเซอร์ ชุดทำความสะอาด ชั้นวาง เลือกได้ แล้วก็แถมพิเศษชุดนี้นะครับ ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามา มีชุดเดียว ชุดเดียวนะครับ ชุดนี้ชุดเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สลังเฮ